รางวัลคุณภาพแห่งชาติถือเป็นรางวัลระดับโลก เนื่องจากมีพื้นฐานทางด้านเทคนิคและกระบวนการตัดสิน เช่นเดียวกับรางวัลคุณภาพแห่งชาติของประเทศสหรัฐอเมริกา เกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ นอกจากจะเป็นเกณฑ์ที่ใช้ในการประเมินเพื่อตัดสินรางวัลแล้ว ยังเป็นการเอื้อให้องค์กรบรรลุเป้าประสงค์ ปรับปรุงผลลัพธ์ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และเติบโตได้อย่างยั่งยืน แต่หลายองค์กรยังรู้สึกสับสนกับการนำเกณฑ์รางวัลไปใช้ เนื่องจากขาดความรู้ความเข้าใจ กระบวนการตรวจประเมินองค์กรด้วยตนเอง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องมีภาระงานมาก ทำให้การประเมินองค์กรทำได้ไม่สมบูรณ์ ส่งผลให้องค์กรขาดข้อมูลสำคัญในการนำไปปรับปรุงองค์กรตามแนวทางเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ สำนักงานรางวัลคุณภาพแห่งชาติจึงสร้างเครื่องมือที่ช่วยให้องค์กรนำเกณฑ์รางวัลมาใช้ได้ง่ายขึ้น โดยการตอบคำถามตามเกณฑ์ผ่านโปรแกรม มีผู้เชี่ยวชาญตรวจประเมินให้ Feedback Report เพื่อให้องค์กรนำไปพัฒนาปรับปรุงสู่ความเป็นเลิศได้เร็วยิ่งขึ้น ซึ่งเรียกว่า SMART-Ex Program จุดเด่นของการตรวจประเมินองค์กรผ่าน SMART-Ex Program 1. SMART-Ex ทำให้การตรวจประเมินองค์กรตามแนวทาง TQA เป็นเรื่องง่ายและมีประสิทธิภาพ 2. สามารถตรวจประเมินองค์กรได้โดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องกำหนดการรับสมัครและจำนวนครั้งของการตรวจประเมิน 3. กระบวนการตรวจประเมินสั้นใช้ทรัพยากรขององค์กรไม่มาก 4. ได้รับรายงานที่ช่วยวิเคราะห์จุดแข็ง โอกาสในการปรับปรุงที่สำคัญ รวมถึงระดับคะแนน และแนวทางในการปรับปรุงองค์กรตามแนวทางเกณฑ์ TQA SMART-Ex Program เหมาะสำหรับองค์กรที่เริ่มต้นนำเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติมาใช้ในองค์กร เพื่อให้องค์กรได้แนวทางในการปรับปรุงที่สำคัญ เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาองค์กร องค์กรที่ต้องการพัฒนาการบริหารจัดการองค์กร เพื่อต่อยอดแนวทางการพัฒนาให้มีทิศทางชัดเจน และสามารถพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศได้เร็วยิ่งขึ้น และองค์กรที่ต้องการเตรียมความพร้อม เพื่อสมัครขอรับรางวัลคุณภาพแห่งชาติ เพื่อรวบรวมวิธีการและผลการดำเนินงานขององค์กร และตรวจเพื่อประเมินความพร้อมในการสมัครขอรับรางวัล TQA การตรวจประเมินผ่าน SMART-Ex Program มี 3 ขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ 1. สมัครเข้าใช้งานผ่านเว็บไซต์ แล้วเลือกระดับการตรวจประเมิน ระดับ Basic มีคะแนนเต็ม 450 คะแนน และ Intermediate มีคะแนนเต็ม 650 คะแนน 2. ตอบคำถามตามเกณฑ์รางวัลประกอบด้วย 3 ส่วนคือ ส่วนที่ 1 โครงร่างองค์กร Organizational Profile เป็นภาพโดยย่อขององค์กร และสภาพแวดล้อมเชิงกลยุทธ์ ประกอบด้วย ลักษณะองค์กร และสถานการณ์ขององค์กร ส่วนที่ 2 กระบวนการ เป็นวิธีการต่างๆ ที่องค์กรใช้เพื่อทำให้งานสำเร็จ ส่วนที่ 3 ผลลัพธ์ เป็นผลการดำเนินการที่เกิดจากกระบวนการและการปฏิบัติการขององค์กร 3. รับรายงานผลการตรวจประเมิน คะแนนจากการตรวจประเมิน และคำแนะนำสำหรับการปรับปรุงองค์กรตามแนวทางเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ เริ่มต้นเส้นทางสู่ความเป็นเลิศ เสริมความแข็งแกร่ง เร่งความเร็วในการพัฒนาองค์กร และปรับปรุงประสิทธิภาพขององค์กรอย่างมีทิศทางสู่ความเป็นเลิศ เริ่มต้นวันนี้ด้วย SMART-Ex Program